ดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเบเบดครับ อันนี้เบเบดที่โรงเรียนผมซื้อมาครับ ผมจะลองบิดให้ดู อืม นี่ครับ ผมไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์นะครับ เดี๋ยวฟังนะครับ นี่ครับเท่ไหมล่ะครับ วันนี้ผมเอาสนามมาด้วยนะครับแต่แต่ผมไม่มีสนามจริงผมก็เลยเอาสนามปลอม ผมมีฟีนิกซ์วินปลอมแล้วก็มีนินจาปลอมแล้วก็มีหมาจิ้งจอกแต่ไม่รู้ของปลอมนะครับ นี่คือสายตลอดนะครับ ระวังด้วยนะครับด้วยเราจะกินขนมก็ล้างมือครับ นี่ครับ อันนี้เป็นตัว ยู เอ็กซ์ ศูนย์ห้า ตัวนี้นะครับ ยู เอ็กซ์ ศูนย์ห้า อันนี้บิด ผมจะไม่ได้ว่าสายอะไรครับ นี่ครับ นินจา ผมจะไม่ได้ว่าชื่อเต็มคืออะไรแต่ นะครับ นินจา ฟีนิกซ์วินครับ ต่อไป ฟีนิกซ์วิน นี่ครับ นี่ตัวแรกที่ผมได้ครับ ฟีนิกซ์วิน อันนี้ก็ของปลอมเหมือนกันครับ อันนี้เมื่อก่อนเคยหมุนได้ หมุนดูนะครับ ได้แล้วครับ นี่ครับ ฟีนิกซ์วิน ตัว นี้ก็เป็น บี เอ็กซ์ สองสาม นี่ครับ ตัวนี้ บี เอ็กซ์ สองสาม บิดก็สายโจมตีครับ บิดสายโจมตี นี่ครับ ฟีนิกซ์วินครับ นี่เลยครับ ฟีนิกซ์วิน ตัวต่อไป หมาจิ้งจอกครับ ตัวนี้ผมซื้อมาจากงานวัดป่าครับ จังหวัดสุพรรณครับ งานวัดป่า อันนี้ก็เป็นตัว ซี เอ็กซ์ ศูนย์หก ครับ นี่ครับ ซี เอ็กซ์ ศูนย์หก ส่วนตัวนี้ก็เป็นบิดสายโจมตีเหมือนกันครับ อันนี้จะอาจจะเป็นตัวใหม่ครับ ผมไม่ค่อยได้ ดูครับ แต่น่าจะเป็นตัวใหม่ นี่ครับ ต่อไปเราจะมาดูกันนะครับว่า แต่ละอันมีส่วนแบบไหนบ้าง คนที่รู้อยู่แล้วก็ เลื่อนผ่านได้ครับ อันนี้ นี่เป็น ซี เอ็กซ์ ศูนย์หก ครับ ผมแกะออกไม่ได้ อันนี้บิดสายโจมตีครับ ตรงนี้หมุนได้ครับ ต่อเลยครับ เนี่ยครับ ต้องใช้แรงหน่อยครับ นี่ครับ ต่อได้แล้วครับ สามารถหมุนได้แบบนี้เลยครับ ต่อไป อันนี้ครับ ไม่สามารถถอดได้ครับ ถอดได้แค่ตรงนี้ครับ ใครหาซื้อเจอก็ลองถอดเองกันดูครับ อันนี้ ทุกคนต้องสังเกตตรงฟันเฟืองนะครับ ว่ามันหมุนเร็วแค่ไหน นี่พอเอาขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับสะเก็ดไฟ ใครถามว่าผมใช้แบตรุ่นอะไร นี่รุ่น Apple ครับ Apple อันนี้บิดสายโจมตีครับ นี่ครับ บิดสายโจมตี อันนี้เป็นตัว บี เอ็กซ์ สองสาม ครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นตัว Phoenix Wing ครับ ถามว่าผมดูจากตรงไหนเหรอครับ ผมดูจากตรงนี้ครับ บี เอ็กซ์ สองสาม แล้วตรงนี้ผมจะไม่ได้ว่าขีดอะไร อันนี้ผมก็ไม่รู้ครับ อันนี้ก็เท่ดีนะครับ สี่รอบแล้วครับ ตัวแรกครับ ซื้อมาจากปีที่แล้ว ตอนนี้ผมอยู่ปสามครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่เป็นตัวฟีนิกซ์นะครับ ให้ทุกคนดูแป๊บหนึ่งนะครับ มาแล้วครับ อันนี้ เดี๋ยวผมขอประกอบก่อนนะครับ ผมจะสอนวิธีประกอบ เอาอันนี้ใช่ไหมครับ มาประกอบกับเจ้าตรงนี้ครับ ดูนะครับ แล้วก็บิดเลยครับ บิด ใช้แรงนะครับ ได้แล้วครับ ต่อไปอันนี้ครับ เราจะเอาอันนี้ใส่เข้าไปตรงนี้ครับ สำหรับคนที่ประกอบไม่เป็นมาดูคลิปผมได้นะครับ เสียบเข้าไปเลยครับ อาจจะมีนิ้วบางนิดหน่อยครับ แต่ผมเป็นเด็กครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะอาจจะมาดูสนามประลองครับ อันนี้ผมคงอธิบายไปแล้วใช่ไหมครับ นี่ครับไอ้ตรงนี้มีใบพัดถือว่าดีครับ นี่ครับหมาจิ้งจอกโจมตีแรงหนึ่งด้านครับ ที่เหลือจะ ปกติครับ แต่ก็แรงอยู่ อันนี้จะเบาครับ ต่อไป มาดูที่ชุดผมกันนะครับ อันนี้ชุดกับหมาจิ้งจอก อันนี้จะไม่ค่อยออกครับ ที่ไม่ค่อยออกผมไม่รู้ว่าทำไม อันนี้ของปลอมครับ ใช้กับอันอื่นก็น่าจะไม่ออกครับ ตัวด้านครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายภาพเต็มให้ดูนะครับ อุ้ยอุ้ยขอโทษครับ ขอโทษครับ เดี๋ยวผมทำให้นะครับ นี่ครับ เป็นอย่างนี้ครับ ต่อไป เราจะมาดูกัน ครับว่าตัวเก่าเป็นยังไงครับ อันนี้เดี๋ยวซื้อมาที่งานวัดป่าครับ เขาบอกว่าตัวใหม่ อันนี้ตัวเก่าครับ นี่ครับตัวเก่า ตัวเก่า อันนี้ก็ตัวเก่าเหมือนกันครับ แต่ ยังใช้ได้อยู่ครับ นี่ครับตัวเก่า นี่ก็หมดแล้วครับ ต่อไปเราจะมาดูลานประลองกัน นะครับ นี่ครับลานประลอง เดี๋ยวเรามาประลองกัน ภาพอาจจะไม่ชัดหน่อยนะครับ ต่อไปเราจะมาลองชูดกันนะครับ เริ่มจาก นินจาครับ ตกครับตกครับ นี่ครับนินจา อืม นี่ครับ นี่ครับเป็นตัวนี้เลยครับนินจา ทุกคนอาจจะมองไม่ชัดครับกล้องไม่ดีครับ ต่อไปฟีนิกซ์ นี่ครับฟีนิกซ์ ทุกคนเห็นตอนแรกไปแล้วใช่ไหมล่ะครับ นี่ครับฟีนิกซ์ เรามาลองชูกันเลยครับฟีนิกซ์ วิน สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าอันนี้เรียกว่าอะไรครับ ไม่รู้ว่าที่ชูดครับส่วนสายนี้ผมเอาอีกอันหนึ่งของอีกอัน มาครับ หนึ่งสองสาม go นี่ครับฟีนิกซ์วินสายโจมตีครับ นี่ครับฟีนิกซ์วิน ต่อไป หมาจิ้งจอกครับ ตัวนี้ผมเพิ่งซื้อมาใหม่ครับ มาดูกันนะครับว่าจะแรงไหมครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะมาปะทะกันด้วยนะครับ หมาจิ้งจอกไม่แน่ใจว่าใส่ อันนี้ชอบไม่ออกครับผมขอโทษนะครับ นี่ครับหมาจิ้งจอก นี่ครับได้แล้วครับหมาจิ้งจอกครับโจมตีแรงหนึ่งด้านครับ ก็จะช้าหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดผมชุดเร็วมันจะไม่ออกครับต้องใช้ที่ชุดของมันครับอันเนี้ย อันนี้จะโจมตีแรงหนึ่งด้านครับ นี่ครับ โจมตีแรงหนึ่งด้านฝั่งนี้ที่เจาะรูไปก็ให้มันสมดุลกันนะครับ ต่อไป อันนี้นะครับ ของปลอม นี่ครับของปลอมจะไม่ค่อยตรงล็อกครับ แต่ถ้าเกิดใช้เล่นเปล่า เปล่าก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ ต้องใช้เล่นบนพื้นเปล่า นี่ครับใช้ ตัดแบบนี้ครับ ต่อไปเราจะลองเอามาปะทะกันดูนะครับ ฟีนิกซ์วินกับนินจา ฟีนิกซ์วินตก ฟีนิกซ์วินตก นินจา นินจา ออกมาครับ ตอนนี้ชุดทีละอันนะครับ เริ่มด้วยฟีนิกซ์วินนะครับ นี่ตัวมาแล้วครับ ตามด้วยนินจาครับ ออกแล้วครับ ออกแล้วครับ นินจากับฟีนิกซ์มันจะแพ้ครับ โอ้ นินจาแพ้ครับฟีนิกซ์วินชนะครับ นี่ครับการต่อสู้กันของฟีนิกซ์วิงกับนินจาครับ ต่อไป ของปลอมปะทะกับฟีนิกซ์วิน ของปลอม ปะทะกับฟีนิกซ์วิน เริ่มต้นด้วยของปลอมครับ เอาใหม่ครับเอาใหม่ คราวนี้เอาใหม่ครับเอาใหม่ ฟีนิกซ์วินหลุดรางครับ
แม่หนูมืดนะ หนูมองไม่ชัดเลย
ยังแพ้เหมือนเดิมครับ ต่อไป หมาจิ้งจอก ครับ ตัวนี้จะไม่ค่อยนานแต่สู้กับฟีนิกซ์วินครับ หมาจิ้งจอก อันนี้ถามว่าทำไมพื้นบ้านผมเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ผมมา บ้านยายผมครับ นี่คือตัวที่ชุดที่เราใช้ปล่อยกันครับ เป็นอย่างนี้ครับ ใครอาจจะถามว่าของปลอมมันเป็นยังไงครับ หนึ่งเลยครับ สารประหลอดเยอะครับ ตายได้ครับ อันตราย ล้างมือทุกครั้ง ล้างมือทุกครั้งก่อนกินขนม ตอนนี้เรามาใส่กันเลยครับ อันนี้ต้องใส่เบามือนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดไม่ออกไอ้นี่ครับ ใส่เบามือมากครับ อันนี้ยากหน่อยครับ สงสัยเราต้องปล่อยเจ้าหมาจิ้งจอกก่อน เพราะตัวนี้ปล่อยยากมาก ของปลอมก็อย่างนี้แหละครับ ใครใช้ของจริงก็ ไอ้นั่นบอกผมด้วยนะครับว่าซื้อจากที่ไหน เพราะของจริงผมซื้อแท้ครับ สนามก็บอกผมที่ว่าที่ไหนตัวครับ ขอของแท้ด้วยนะครับ ของปลอมไอ้นั่นครับ นี่ครับหมาจิ้งจอกแพ้ครับ ต่อไปยกสองหมาจิ้งจอกฟีนิกซ์วิน คราวนี้ฟีนิกซ์วินแพ้ครับ ยกสามหมาจิ้งจอกฟีนิกซ์วิน ซื้อมาจากการวัดครับหมาจิ้งจอกนี่ตัวใหม่ๆเลยครับฟีนิกซ์วินหลุดรางครับหมาจิ้งจอกเอาไงครับล้มครับ นี่ครับ ก็ นี่ครับนี่ครับ ก็วันนี้ก็มีทั้งหมดสี่ตัวครับ ก็ใครอยากถามว่าถ้าเกิดอยากเออให้ตัวเนี้ยดีขึ้นครับ ผมแนะนำครับ ให้เอากระดาษมาแบบนี้ครับ ตัดแบบนี้เลยครับ วางไว้ครับ ปั่นเจ้าตัวนี้ครับ วางครับ ตัวนี้จะดีขึ้นครับ แต่ยิ่งเป็นลวดสนามนี่ยิ่งดีครับ อ๋อ แล้วเจ้าตัวนี้หลุดง่ายครับ ผมขอแนะนำห้ามซื้อครับ นี่ครับ อ๋อ เดี๋ยวนี้ผมจะสอนวิธีประกอบครับ เห็นเจ้านี่ไหมครับ แล้วก็เจ้านี่ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เราต้องประกอบ นี่ครับ อย่างแรกเลยนะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้ถ้าเกิดคุณหลุดคุณทำหลุดใช่ไหม ให้คุณอะเอาอันนี้ใส่เข้าไป อย่างที่สองเลยนะครับ ให้คุณเอาเจ้านี้ยัดเข้าไปเลยครับ ยัดจนกว่าจะแน่นใช้ค้อนตอกก็ดีครับ แล้วก็ลองใช้เลยครับ ถ้าเกิดมันได้อย่างนี้ก็แปลว่าเหลืองครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสะเก็ดสีเหลืองแบบ แต่ถ้าเกิดเป็นสะเก็ดไฟสีเหลือง มันก็ต้อง คุณก็อาจจะต้องทำแบบนี้ครับ จะเป็นสีเหลือง แต่พอเปิดไฟแล้วก็จะเป็นสีขาวครับ นี่ครับ ต่อไปเราจะมาลองเจ้านี่ชุด เจ้า นี่กันครับ แต่ก่อนอื่นเราจะมาดูกันครับ สิ่งที่ทุกคนเห็นอันนี้อาจจะมีอีกอันหนึ่งที่บ้านของทุกคนครับ อันอีกอันหนึ่งอันนั้นที่ผมพูดถึงจะเป็นบิดอีกอันหนึ่งใส่โจมตีเหมือนกันครับ แต่สามารถหมุนเป็นลูกข่างได้ แต่มาดูกันครับว่าอันนี้ใส่ลูกข่างได้ไหม นี่จะเป็นแหลมแล้วก็เรียบครับ นี่ครับผลลัพธ์คือหมุนได้ครับ แต่แต่แต่ใครอยากซื้อให้เงาวับเหมือนผม แนะนำวัดป่าครับอันนี้ผมเตือนแล้วนะครับ ศาลป้าโลครับ วัดป่าครับ
หนูขอเล่นด้วยได้ไหม
อย่าไปดูไอแพด
แต่หนูว่าลูก
วัดป่าครับ ป่า เล ไลครับ แต่ใครอยากมาครับ งานวัดป่าครับ ถ้าเกิดคุณอยากมาเขาจัดวันที่สี่ถึงวันที่สิบสาม อันนี้ถึงว่าเตือนแล้วนะครับ ใครไปไม่ทัน ซื้อไม่ทันครับ สั่งจาก Shopee ของปลอมตลอดเยอะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ อ๋อ เราใครอยากรู้ว่าทำไมต้องดูนะครับ ถ้าเกิดสมมติเราวาดวงรีใช่ไหมก็จะไม่ตรงใช่ไหมครับ วงกลมเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ เหวี่ยงเท่ากันแต่วงรีเนี่ยจะเหวี่ยง เราต้องเจาะรูครับ ถ้าไม่มันเหวี่ยงเท่ากันนะ อันนี้เก็บความรู้ ถ้าเกิดเราได้แล้ว ไปเล่นต่อกันเลยครับ แต่แต่แต่ ถ้าเกิด ใครเนี่ย อยาก ใช้ตัวดีๆ ลองไปหาที่วัดป่าดูครับ รับรอง เยี่ยมแน่ครับ สำหรับคลิปวิดีโอ ในวันนี้เหรอครับ ก็ยังไม่จบหรอก ครับ คือ ตอนนี้เนี่ย ผมต้องมาคิดก่อนครับ ทุกคนอยากได้เบเบกี่ตัวครับ คอมเมนต์มาได้ครับ ไม่ว่าช่องผมจะไม่ค่อยดังเท่าไหร่ แต่เราก็ มาดูกันครับ ตอนนี้ผมมีเบเบอยู่ สี่ตัว
ที่เราเจอ
แต่
ฉี
ตอนนี้ผมมีของปลอมครับ ผมก็เลย
ไม่ได้
ตอนนี้มีก็เลยมีอยู่สามตัว
ถ้าใครไม่กดคลิป ก็ไม่ให้กระดาษพับ ถ้าใครกดไลค์ก็จะให้กระดาษพับ
นี่ครับสามตัว คูณ
หนึ่งค่ะ
สามค่ะ หนึ่ง
กระดาษพับ
ไม่ครับ ก็แล้วผมอยากได้เพิ่มอีก ทุกตัวเลยครับ ผมคิดว่าเราจะมีสองร้อย หนึ่งร้อย แล้วเอามาคูณกันครับเท่ากับสามร้อย
ชื่อ ไม่ชื่อหรอก
เพราะฉะนั้นผมอยากได้สามร้อยตัว ก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากได้ก็ตามนี้เลยครับ
นี่คือลา ใช่
วัดป่าเลไล จัดวันที่ สี่ถึงสิบสาม เดือนนี้เลยครับ เดือนหน้าไม่มีอีกแล้ว ปีหน้าอาจจะมีครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย